ไอ้ decoupling เนี่ย มันมันมันเป็นภาวะที่มันเกิดขึ้นชั่วคราว เพราะว่าสหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ยมันจะแต่งงานกันต่อไปไม่ได้แล้ว ความความต่างมันเยอะเหลือเกินมันถึงจุดที่มันไปไม่ได้มันต้องหย่าแล้ว
ครับ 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 อ่าฮะ
แต่จะแบ่งกันสมบัติกันยังไง
ครับ
เสร็จปุ๊บผมก็พยายามจะให้คุณได้อะไรไปน้อยที่สุดหรือไม่ได้อะไรเลย เพื่อคุณจะได้ยากจน
ครับ
เสร็จแล้วผมก็จะทำลายคุณ
<laughs>
จากนั้นผมก็จะกลับมาใช้ globalization อย่างเดิม
โฟมิกออยล์น้ำมันธรรมชาติสกัดเย็น สี่ ชนิด ประกอบด้วย น้ำมันมะพร้าว น้ำมันรำข้าว น้ำมันงาม้อน น้ำมันกระเทียม เหมาะกับคนที่มีความกังวล จากการทานหวานจัด มันจัด เค็มจัด ให้น้ำมันธรรมชาติ สี่ ชนิด จาก เจ็ดสิบ ปีสุภาพโอสถช่วยดูแล สุขภาพดีเริ่มเลยวันนี้ สนใจข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ แอท เจ เอส พี Sale หรือสแกน คิว อาร์ Code
สวัสดีครับกัปตันครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านกัปตันอีกครั้งหนึ่งนะครับในชุดที่เท่ๆวันนี้ก็ อาจจะต้องแปลกใจนิดนึงนะฮะก็บังเอิญกัปตันมีภารกิจต่อนะใช่ไหมฮะ
ครับ
คราวนี้กัปตันก็คงจะต้องคุยกับผมโดย ลักษณะของการวิพากษ์ข่าวอันนี้เราอาจจะไม่มีหัวข้อประเด็นอะไรที่ชัดเจนใช่ไหมฮะคราวนี้เราสนทนากันแบบแบบแลกเปลี่ยนดีกว่านะกัปตัน
สัพเพเหระ <laughs> ทั่วไป อ่าแลกเปลี่ยนคุยไปเรื่อย
คราวนี้หัวข้อเราก็กำหนดไว้นิดนึงเพื่อจะได้ไม่ไม่ออกนอกทะเลไป
ครับ
ตอนนี้สิ่งที่เรากำหนดในหัวข้อที่เราจะคุยกันในคลิปนี้ก็คือว่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์จีนสหรัฐ
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นสงครามยูเครนสงครามการค้าสงครามช่องแคบไต้หวันหรือแม้กระทั่งเรื่องญี่ปุ่นเกาหลีอะไรพวกนี้ซึ่งอาจจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเล่าสู่กันฟังคราวนี้ผมขอเกริ่นนำนิดนึงก็คือว่าในเรื่องของการที่ไบเดนกับสีจิ้นผิงคุยกันเนี่ยเขาก็คุยอย่างกับเราคุยเนี่ยแหละคือสี่ประเด็นเนี่ย
ครับ
เขาคุยกันสี่ประเด็นเนี่ยฉะนั้นในสี่ประเด็นเนี่ยมันก็เป็นหัวข้อหลักในการความขัดแย้งของจีนสหรัฐเรื่องแรกที่ผมจะให้ ขอความเห็นจากกัปตันก็คือว่ากัปตันคิดยังไงครับเรื่อง decoupling หมายว่าการแยกห่วงโซ่อุปทานจากสหรัฐกับจีนเนี่ยมันจะทำให้อะไรเกิดขึ้นบ้างในโลกนี้ครับ
คือประเด็นหลักๆเนี่ยนะการ decoupling เนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะจีนกับสหรัฐเนี่ยเขาไม่สามารถร่วมกันได้ มันจะต้องแตก ใช่ไหมฮะ ในเมื่อมันแตกเนี่ยมันจะแยกหลักการก็คือมันจะแยกออกจากกันยังไง โดยที่ทำให้ฝ่ายตัวเองเสียหายน้อยที่สุด แล้วฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเสียหายมากที่สุด อย่างที่เราทราบกันอยู่เนี่ยทุกวันนี้ต่างฝ่ายมันต่างพึ่งพากัน เพราะมันไม่ใช่ไม่ใช่หลักเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมฮะ มันเป็นการว่าอ้าวคุณเก่งผลิตอันนี้คุณก็ผลิตไป แล้วคุณก็ขายแล้วคุณก็ไปแลกอย่างอื่นใช่ไหมโดยที่มีประเทศที่ใหญ่ที่สุดคืออเมริกาเนี่ยเขาคุม supply ทางการเงินเขาคุมอยู่ข้างบนอีกทีหนึ่งต่อยอดใช่ป่ะแต่อเมริกาเองเนี่ยในเมื่อตัวเองก็ไม่ได้ผลิตอะไรผลิตแต่ก็มีแต่สิทธิบัตรแล้วก็ผลิตส่งออกเรื่องความรู้ทางเทคโนโลยีใช่ไหมแล้วให้คนอื่นผลิตเนี่ยแล้วพอถ้าคุณไปมีปัญหาเขาเนี่ยเขาไม่ส่งของให้คุณคุณก็มีปัญหาเหมือนกันใช่ไหมเออแล้วเวลามันจะ decoupling เนี่ยบางอย่างเนี่ยที่มันสำคัญคุณก็ต้องกลับมาผลิตเอง ยกตัวอย่างง่ายๆผมยกตัวอย่างเรื่องชิปเนี่ย ที เอส เอ็ม ซี ของไต้หวันเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม อย่างที่เราทราบกันอยู่อ่ะมันไม่ใช่ความลับอะไร ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยก่อตั้งขึ้นมามันก็เงินทุนก็จากอเมริกานั่นแหละเทคโนโลยีเริ่มแรกเนี่ยเขาก็อเมริกาตัวนี้มันก็เป็นคน supply ให้แต่ต้องยอมรับอย่างว่า ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยเขาเก่งเขาทำต่อแล้วเขาต่อยอดได้เขาสร้างระบบขึ้นมาจนกระทั่งทุกวันเนี่ยเขาเขาเก่งอ่ะเขาสามารถพัฒนาไปเรื่อยทำชิป ขนาดเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆจนกระทั่งล่าสุดนี้ก็คือสาม นาโนเมตรถูกไหมฮะ
ครับ
ทีนี้พอพอชิปตัวนี้ผลิตขึ้นมา ทุกประเทศมันก็ต้องใช้หมดอ่ะมันไม่มีใครไม่ใช้อ่ะแล้วสหรัฐจะแยกออกจากจีนเนี่ยพอดูแล้วมันไปกันไม่ได้แน่
ครับ
เออมันจะหย่ากันแล้วอ่ะมันจะหย่ากันแล้วจะแบ่งสมบัติยังไงอ่ะเออ
มันเหมือนผัวเมียหย่ากันเลยนะ แล้วแบ่งสมบัติอ่ะ
อ่าสหรัฐอเมริกาก็ทำเลยว่าเอ้ยผมหย่าคุณผมต้องได้มากที่สุดผมจะไม่ให้อะไรคุณเลย
เออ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 ใช่ใช่ใช่
ผมก็จะคิดทำไงอ่ะ
อืม
ผมก็จะเอา ที เอส เอ็ม ซี อ่ะไปตั้งที่อเมริกาถูกป่ะที่โอเรกอนหรือที่ไหนเนี่ยแล้วสิ่งที่เขาต้องการไปอย่างที่แนนซี่โพลซีมาคุยเนี่ยสิ่งที่แล้วแล้วสามีแกก็จะลงทุนในนี้ด้วยถูกป่ะ
ครับ ครับ รู้สึกว่าจะมีข่าวโดนจับด้วยนะสามีแกเนี่ยล่าสุด
อ่า เออแล้วลูกก็ไปมันเซ็นสัญญาธุรกิจ
โดนจับเพราะเมาเมาแล้วขับ <laughs> ขำมากเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
โดนติดคุกห้าวันอะไรประมาณนั้นขนาดขนาดใหญ่ขนาดนี้สาระนี่เยี่ยมนะเยี่ยมมาก
เออ อืมตอนแรกผมไม่เห็นผมนึกว่าโอ้โหแกจะไปรับสายสะพายนางงามมิตรภาพ ความฝันของสาวน้อยวัยแปดสิบสามปี
อันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องประหลาดนะมีสายสะพายให้ด้วย
เออ เนี่ยไอ อเมริกาเขาก็จะเอา ที เอส เอ็ม ซี ไปตั้งที่อเมริกาเพราะเขาเพราะเขาไต้อยู่กับไต้หวันนี่ไม่แน่แล้วจะโดนจีนยึดหรือว่า
ใช่ใช่
ยึดไม่ได้ก็รบกันก็ต้องถูกทำลายถูกไหม
ใช่ใช่
แล้วเขาเอาไปเนี่ยเขาไม่ได้เอาไปแบบผลิตห้านาโนเมตรเจ็ดนาโนเมตรไม่เอาเขาจะเอาแบบ
สุดยอด
สุดยอดทีนี้
พอละ
การเมืองข้างในเนี่ย ไต้หวันนี่เองอ่ะเขาก็ไม่อยากให้เอาแบบตัวสุดยอดไปเพราะอะไรเพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยไต้หวันก็พูดมาแล้วว่ามันเป็นเทพผู้พิทักษ์ไต้หวัน
ก็ใช่เอาไปแล้วก็ไม่มีค่าละหมดค่าละ
ถูกไหมแล้วไต้หวันจะมีหมากอะไรมาต่อรองอ่ะนี่มันก็เลยจะต้องมาคุยกัน
ยื้อยื้อ
เออบอกเอาคุณเอาคุณผลิตห้านาโนเมตรไปก่อน
อืม
โรงงานในจีนผมให้ผลิตเจ็ด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันมันต้องคุยกันแต่ว่าสามเนี่ยไงพอ
อืม
ไต้หวันก็เป็นลูกน้องอเมริกาแต่เขาก็ไม่โง่อ่ะเขาก็รู้ว่ามันเขาจะต้องมี
ครับ ครับ ยื่นมือยื่นมือแต้มต่ออะไรต้องเก็บไว้
อะไรเป็นหลักประกัน เออมันต้องมีหลักประกันน่ะคุณ
อืม
อยู่กับฉันจะ
มันก็ต่อรองกันเหมือนกับกระหย่ากันจริงๆแหละผมว่ามันก็แบบว่าเฮ้ยเรือเอานั่นไปว่าเอานี่มามันก็เหมือนกับคล้ายๆอย่างนั้นแหละแต่นี่เขาต่อรองระดับโลกเนาะอันนี้ไอ้การที่เราผมอยากจะเรียกมันว่าการ
เออ
decoupling โดยวิธีการก็คือว่ามันเหมือนกับการทำร้ายระบบโลกใหม่ก็คือสมัยก่อนโลกเราเป็น globalization เนาะ
ครับ
ตอนนี้ globalization คือแบ่งงานกันทำตอนนี้ไม่แบ่งละ
ไม่ใช่ละ ไม่แบ่งละ
ตอนนี้ตอนนี้เลิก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 
อ่า
globalization นี่ก็อเมริกันเป็นคนคิดอเมริกันเป็นคนทำตอนนี้อเมริกันก็เป็นคนทุบมันทิ้งแล้วก็เริ่มต้นใหม่คือไม่เอาละ globalization ตอนนี้เราจะเราจะกลับในโลกไปสู่โลกอะไรฮะกัปตันคิดว่าโลกโลกข้างหน้าเนี่ย
คือคือมันอย่างนี้มันมันก็ยังเป็น globalization แหละ
ครับ
ไอ้ decoupling เนี่ย มันมันมันเป็นภาวะที่มันเกิดขึ้นชั่วคราว เพราะว่าสหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ยมันจะแต่งงานกันต่อไปไม่ได้แล้ว ความความต่างมันเยอะเหลือเกินมันถึงจุดที่มันไปไม่ได้มันต้องหย่าแล้ว
ครับ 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 อ่าฮะ
แต่จะแบ่งกันสมบัติกันยังไง
ครับ
เสร็จปุ๊บผมก็พยายามจะให้คุณได้อะไรไปน้อยที่สุดหรือไม่ได้อะไรเลย เพื่อคุณจะได้ยากจน
ครับ
เสร็จแล้วผมก็จะทำลายคุณ
<laughs>
จากนั้นผมก็จะกลับมาใช้ globalization อย่างเดิม
อันนี้เป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แง่ลบไปหน่อยแต่มันไม่แบ่งกันให้ยุติธรรมแล้วก็ต่างคนต่างอยู่แล้วก็เอ่อเกื้อกูลกันซึ่งและกัน
ก็มันเป็นศัตรูอ่ะ มันเป็นศัตรู
มันเหมือนกันหย่ากันแล้วแบบว่าเฮ้ยหย่ากันนี่โกรธเกลียดกันมากเลยนะบางคนหย่ากันแล้วก็ดีกันก็เยอะแยะนะ
มันก็เป็นศัตรูกันแล้ว อ่า
ใช่ไหม อันนี้
มันเขาไม่ได้คิดอย่างนี้อ่ะ
โอ้
ถูกป่ะ เพราะว่าเพราะว่าจริงๆอย่างที่เราทราบอยู่อ่ะ
อืม
ทุกวันนี้อเมริกาก็พิมพ์เงินออกมาโดยไม่มีอะไรค้ำเลยอ่ะ คุณคุณอยู่ ลอยๆอ่ะถูกป่ะ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณไปแบ่งให้จีนอย่างเงี้ยมี power เนี่ย
ครับ
แล้วจีนมันขึ้นมาแล้วคุณจะเอาอะไรไปสู้เขาอ่ะ
ครับ
รากฐานคุณกลวงอ่ะ คุณไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ครับ
ถ้าคุณจะอยู่ตรงนี้ต่อไปเนี่ย มันไฟบังคับอ่ะ คุณต้องล้มจีนให้ได้
ครับพูดถึงเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของว่าสหรัฐเองนั่นแหละมีปัญหาเรื่องการเงินโดยเฉพาะการที่ตัวเองมีรากฐานเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยมั่นคงผมอยากให้โฟกัสเรื่องหนึ่งที่ผมแปลกใจมากเลยคือว่า ตอนนี้สหรัฐซื้อของจีนส่วนมากจะเป็น consumer product อันนี้ consumer product เนี่ยมันไม่เพียงพอในสหรัฐเนาะแล้วก็เกิดกับจากการที่สหรัฐเขาแจก
อืม ครับ
helicopter money เข้าไปเนี่ยทุกคนก็มีเงินซื้อของเนาะอันนี้ของมัน supply น้อยมันก็เลยทำให้ของมันขึ้น อันนี้ผมก็เลยมองว่าเอ๊ะการที่เกิดสงครามการค้าของจีนสหรัฐเนี่ยมันกลับไปกระทบเจ็บทำให้ประชาชนสหรัฐเจ็บปวดมากกว่าโดยเฉพาะอย่างเงี้ยหุ้นวอลมาร์ทอย่างเงี้ย
อืม
ร่วงลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะเหตุผลเดียวก็คือว่า
อืม
consumer product ที่เข้าไปสู่วอลมาร์ทเนี่ยมันร้อยเกือบร้อยนะเป็นมาจากจีนอันนี้พอมันสินค้ามันไม่เพียงพอปุ๊บเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องราคาราคามันก็ up พอราคามัน
อืม
up ปุ๊บเงินก็เฟ้อพอเงินเฟ้อปุ๊บตอนเนี้ยสองในสามของประชาชนสหรัฐเนี่ยลดการบริโภคลงมันก็เลยเกิด recession recession ขึ้นมาคือมันกลายเป็นวงจรอุบาทที่เกิดขึ้นแล้วมันมองออกว่าไอ้ตอนเนี้ยไอ้ recession ของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันก็เกิดจากน้ำมือของรัฐบาลสหรัฐที่ทำขึ้นมากัปตันคิดยังไงฮะเรื่องของเอ่อ consumer product หรือว่าการที่สหรัฐจะแก้เกมสงครามการค้าเนี่ยโดยการลดภาษีสินค้าจีนเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นไหม
อันนี้มันมันเป็นปลายเหตุมันยิบย่อย
อืม
ปัญหาหลักจริงๆเนี่ย มันอยู่ที่ไหนเมื่อกี้
ครับ
อย่างที่อย่างที่พูดอะเงินเฟ้อ
ครับ
ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ก็จะพูดว่าเงินเฟ้อเพราะว่าเออรัสเซียรบกับยูเครนมีการ
อาหารแพง
เอ่ออาหารแพง
น้ำมันแพง
น้ำมันแพงก๊าซแพงอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็มีส่วน
แต่อันเนี้ยอันนั้นก็มีส่วนส่วนหนึ่งแต่จริงๆอันนั้นมันปลายเหตุ
อืม ครับ
นักวิชาการทางการเงินนะเขาไปเอาไอ้ Webster Dictionary สมัยปีประมาณปี เจ็ดสิบเนี่ยมากางให้ดูเลย
ครับ
เขาบอกนิยามของคำว่าเงินเฟ้อเนี่ยเกิดคืออะไร
ครับ
นี่อยู่ใน Dictionary นะ Webster
กิลลี่อธิบาย
นิยามของเงินเฟ้อถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเงินเฟ้อเกิดจากการที่คุณพิมพ์เงินเข้าไปในระบบมากกว่าที่มันควรจะเป็นน่ะ
ครับ
อย่างที่พี่พูดเมื่อกี้ helicopter money
ครับ ครับ
ของมันมีอยู่สิบชิ้นถ้ามันปล่อยให้มันไปตามกลไกตลาดเนี่ยบางคนก็อาจจะซื้อได้บางคนก็อาจจะซื้อไม่ได้ต้องเก็บเงินก่อนอะไรเงี้ยถ้าคุณแจกเงินลงมา
ครับ ครับ
อ่าคนละครึ่งอ่า
อืม
คนละสองเฟืองสองหลึงแจกโครงการอะไรแบบเนี้ย
<laughs> ครับ
helicopter money ของมีสิบชิ้นแต่ทุกคนอยู่ดีๆมีเงินในกระเป๋า
บางคนมีเงิน จะซื้อละ
จะซื้อผมขายให้ไม่ได้อ่ะผมขายไปโอ้ยหมดแล้วเว้ยผมก็ไปเอามาอีกสิบชิ้นเอามาสิบชิ้นเดี๋ยวคนมันมาซื้ออีกเฮ้ยผมขึ้นราคาแล้ว
ใช่
ทีนี้ชิ้นละร้อยเป็นสองร้อย
เออ
ปรากฏว่าสองร้อยก็
พี่ยังขายได้เหรอ
เพราะว่าเงินมัน
<laughs> มีอ่ะมีเงิน
ปั๊มเงินลงมา
มีเงิน
เออปริมาณเงินกับปริมาณ supply เนี่ยมันมันไม่สมดุลกันไงมันต้องสมดุลกันถูกป่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นของมันก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่าเงินพอค่าเงินมันก็จะทำไมฮะพอของแพงค่าเงินก็จะลดลง
อืม อืม
เนี่ยมันมันมันเขาเขียนไว้ในดิกชันนารีตั้งแต่ปีเจ็ดสิบแล้วว่า
แต่ว่าผมก็เลยสงสัยนะกัปตันผมว่าวิชาเศรษฐศาสตร์ผมอาจจะไม่ไม่เข้มแข็งเนาะ คือที่กัปตันบอกว่าค่าเงินอ่อนใช่ไหมเออจริงๆแล้วไอ้คนสหรัฐอะรู้สึกว่าเงินที่อยู่ในมือตัวเองอะซื้อของได้น้อยลง
อืม อ่า
อันนี้ชัดเจนแต่เป็นคนไทยเนี่ยดอลลาร์แม่งแพงขึ้นอะ
อ่า
<laughs> มันเลยมันเลยกลายไปทำให้ผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมดอลลาร์คนสหรัฐนั้นรู้สึกว่าเงินตัวเองน้อยใช่ไหม
อืม
แต่คนไทยเนี่ยรู้สึกว่าเงินดอลลาร์แพงมันก็เลยกลายเป็น
มันมันมันก็เป็นมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ Wall Street ไง
ฮะฮะ
เขาควบคุมใช่ป่ะ
ใช่
อ่าเขาสามารถเล่นควบคุมก็อย่างที่ผมบอกอะอเมริกามันคุมระบบการค้าโลกมันคุมระบบเงินโลกเขาจะดึงอเมริกาเงินกลับอเมริกาเขาเขาก็ขึ้นดอกเบี้ย
ฮะ อ๋อ
ถูกป่ะ
เออ
เออขึ้นดอกขึ้นดอกเบี้ยเงินมันดูดออกแล้วคุณคุณเวลาคุณซื้อของคุณต้องคุณต้องใช้เงินดอลลาร์ไปซื้อใช่ป่ะ
ดีมาน อ่า เอานอกประเทศ
เออ พอเงินดอลลาร์มันน้อยแล้วคุณก็ต้องไป
ขึ้นราคา
เออนี่เขาเล่นตรงนี้มันมันไม่ได้เป็น
มันคนละส่วนกันในประเทศเลยนะไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะ
มันไม่ได้เป็นไปตามกลไกตลาด
<laughs> ใช่ใช่
มันไม่เกี่ยวเลยถูกไหมแต่ว่าไอ้เงินเฟ้อกลับไปดูนิยามของเอ่อคำว่าเงินเฟ้อ
อ๋อ เออ ครับ
basic มากเลยอ่ะ
ครับ
ก็คุณคุณอยากให้เงินเฟ้อคุณก็ปั๊มเงินมาดิ
ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
เฟ้อคือเยอะๆอะ
เอออีกหน่อยไข่ไก่ พันหนึ่งก็ซื้อไม่ได้ต้องหมื่นหนึ่งคุณก็ปั๊มเงินลงมาอีกอ่าเงินมันทุกคนมีหมดอ่ะเยอะแยะแต่ของมันไม่มีจะขายอ่ะ
<laughs> ก็เออก็ ครับครับ ครับ
เงินมันก็เฟ้ออันนี้อันนี้พอพอคนไอ้นักวิชาการทางการเงินเนี่ยเขาไปค้นตรงนี้มานะแล้วก็มาพูดนะ
ครับ ฮะ ครับ
เออทีนี้พวกทางผู้กำกับนโยบายทางการเงินของอเมริกาก็ออกมาโต้กันใหญ่บอกเอ้ยไม่จริงไม่จริงบ้าเลยเขาเขียนมาตั้งแต่ปีเจ็ดสิบทำไมคุณไม่ค้านเขาตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ ถูกป่ะ
มันเป็นทฤษฎีที่ที่โลกธรรมชาติของโลก
โอ้โหมันตรงไปตรงมาฮะ
อืม
มันตรงไปตรงมาใช่ป่ะ
อืมมันไม่ใช่กฎมันไม่ใช่กฎธรรมดานะมันเป็นกฎธรรมชาติเลยนะ demand supply เนี่ย
ใช่ ใช่ demand supply เลยโอ้โหใช่ไหม
ครับคราวนี้การที่เงินเฟ้อเงินเฟ้อในสหรัฐเนี่ยมันก็ทำให้ทั่วโลกเดือดร้อนเนาะโดยเฉพาะประเทศเอ่อ emerging market อย่างประเทศไทยหรือว่าประเทศเอ่อเล็กๆอะไรพวกเนี้ยศรีลังกาลาวเอ่อกัมพูชาอะไรพวกเนี้ยก็จะมีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องดอลลาร์แพงอันนี้ไอ้ดอลลาร์แพงเนี่ยมันก็กลายเป็นมันก็ กระทบชิ่งไปให้สหรัฐหนึ่งสหรัฐก็ขายของยากอย่างอย่างตอนนี้ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีผลกระทบเหมือนกันในลักษณะของเงินเยนมันค่าอ่อนเนาะเพราะดอลลาร์แข็งเนาะตอนนี้อาจจะไม่รู้ไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเยนหรือยังเนี่ยผมก็ไม่ได้ตามนะตีว่าถ้ามันว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเยนต่อหนึ่งดอลลาร์เนี่ยมันก็จะทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยต้องซื้อน้ำมันแพงซื้อของเข้าแพงอาหารแพงเพราะเหตุผลก็คือญี่ปุ่นไม่มีอะไรเลยต้องนำเข้าหมด
ครับ ถูก
ก็เขาก็เลยขาดดุลการค้าเขาบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยขาดดุลการค้าเป็นครั้งแรกในรอบไม่รู้กี่ปีตลอดประวัติการอ่ะก็คือที่ปีปีที่ผ่านมาเนี่ยปีเนี้ยเออ
ครับ อันเนี้ยสาเหตุหนึ่งเนี่ยมันมาจากที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยสินค้าของญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นที่ต้องการ
ครับ
มันเป็นสินค้าที่มันมีแบรนด์ loyalty
ครับ
คนทดแทนไม่ได้คุณจะไปซื้อถ้าคุณไม่ใช้โซนี่คุณจะไปซื้อ
เครื่องเสียงนี่โซนี่อย่างเดียวเลยสมัยก่อนเนี่ย
คุณจะไปซื้อทีวีซัมซุงเหรอ แอล จี ชื่อเดิมก็ Lucky Gold Star
ที่บ้านผมนี่โซนี่หมดเลยนะสมัยก่อนเนี่ย
อ่าใช่ไหมหรือคุณจะไปซื้อ Hisense ของจีน แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วอ่ะ
ผมหาไม่เจอแล้วโซนี่ผมหาไม่เจอแล้ว
อ่าแต่ว่าพอญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่สามารถขายตรงนี้ได้อะแต่ว่ามันก็ยังจะขายแพงอย่างเดิม
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ขายถูกก็ไม่ได้หนึ่งเสียภาพพจน์เสียแบรนด์สองเอ่อระบบที่เขาสร้างไว้อะจ้างงานตลอดชีพเงินเดือนพนักงานสวัสดิการต่างๆนู่นนี่ทำให้เขาลดราคาของเขาลงมาไม่ได้อีกอะ
ครับ อืมต้นทุนสูง
ต้นทุนสูงอะถูกป่ะ
อืม
แต่ว่าผู้บริโภคมันมีมันมีทางเลือกแล้วอะสมัยเนี้ย
มันมีทางเลือกก็เพราะว่าเหตุผลก็คือจีนผลิตของราคาถูกออกมาที่คุณภาพเท่ากันอ่า
ถูก นี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมทำไมญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้อย่างที่พี่บอกอ่ะ
อืม ใช่ใช่
มันมันไม่ได้มีจุดเด่นเหมือนสมัยก่อนสินค้าญี่ปุ่นผลิตออกมาโอ้โหทุกคนซื้อหมด
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ผมล่าสุดที่ผมฟังข่าวเนี่ยคือผมเคยทำงานอยู่บริษัทโตชิบ้าประเทศญี่ปุ่นเนาะก็เลยก็ผูกพันกับเขาพอสมควรเนาะเสร็จแล้วก็เลยไปดูศึกษาประวัติศาสตร์นิดหน่อยเนาะคือบริษัทโตชิบ้า
ครับ
Japan เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยรากฐานเข้ามาจากบริษัทที่เรียกว่าเอ่อจะร้อยปีอยู่ละนะ
อ่า
ก็ก็มีมีศักยภาพในการผลิตสินค้าสมัยก่อนที่ทำพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าเนาะตอนนี้มาทำงานโรงโรงงานโรงงานนิวเคลียร์ <laughs> เตาเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์
โอ้หลากหลายหลากหลาย
แล้วก็เจ๊ง เจ๊งเพราะฟุกุชิมะมันระเบิดใช่ไหมพอระเบิดปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเลยเลยยุติในการทำปฏิกรณ์นิวเคลียร์เพราะว่าทั่วโลกก็ไม่เอาแล้วไงเพราะเขาก็เลยขาดขาดดุลมากเลยขาดทุนไปตอนนี้เหลือเหลือบริษัทจากเก้าแสนล้านเนี่ยเหลือแค่เจ็ดแสนล้านนี่เป็นตัวอย่างดีนะที่โตชิบ้าเนี่ยประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันทำให้
ตัว
เกิดเขาเรียกอะไรอะภาวะที่เรียกว่าถดถอยของญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างที่ดี
โตชิบ้านี่หรือเปล่าที่ว่าเคยโดนสหรัฐอเมริกาลงโทษเพราะว่าไปขายเทคโนโลยีอะไรให้
อ่าอ่ามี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 
ใช่ไหมตอนนั้นตอนนั้นก็เป๋ไปทีนึงแล้วนะ
มีมี มีมีมีค่าปรับ
อ่าตอนนั้นก็เป๋ไปทีนึงแล้วโดนลงโทษ
อ่า
คือบริษัทญี่ปุ่นเนี่ย เราอย่าคิดว่าเอ๊ะโซนี่ผลิตเฉพาะบางทีมันไม่ใช่นะครับมันเป็นกลุ่มเครือข่ายอุตสาหกรรมที่เขาทำมาหลายอย่างอย่างมิตซูบิชิใครจะไปรู้บางอย่างบางคนนะไม่รู้ว่ามิตซูบิชิเนี่ยเป็น
ครับ ครับ
Defense Industry ผลิตเครื่องบินนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อย่างสมัยสงครามโลกที่สองอ่ะเครื่องบินซีโร่อ่ะเนี่ยของมิตซูบิชิ
แต่ล่าสุดล่าสุดที่ที่มาใหม่นี่ก็มีซูชิผลิตนะเครื่องบินญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่เออนี่แหละ
เออไอที่ขับไล่ตัวตัวล่าสุดอ่ะ
นี่แหละนี่แหละคือ
รถถังก็ใช่นะรถถังญี่ปุ่นตอนที่ใช้เนี่ยคือมิซูมิซูบิชิ
เออ
Heavy Industrial ผลิตนะ
นั่นแหละนั่นแหละก็แซมซุงก็ใช้โมเดลเนี่ยเพราะว่าเกาหลีกับไต้หวันเนี่ยหลังสงครามเนี่ยมันก็ถือหุ้นไขว้กันไปไขว้กันมาเอาตัวอย่างชัดเจนบริษัทลอตเต้อะ
เออ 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 ครับ ครับ ใช่
ใช่ไหมตอนเด็กๆเราก็นึกว่าลอตเต้เป็นของญี่ปุ่นเอ
หมากฝรั่งเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ว่ารถตีทำทุกอย่าง
อมันบริษัท แต่ว่ามันไขว้กันอยู่คือเป็นบริษัทเกาหลีแต่ว่าผู้บริหารชั้นสูงเป็นญี่ปุ่นก็เยอะนะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ก็อย่างบริษัทไลน์ไลน์ที่เราใช้ไลน์กันทุกวันเนี่ย
อ่า ใช่
โทษทีครับเจ้าของเป็นใครนะครับไปดูดีๆมันมันสำนักงานมันอยู่ใหญ่มันอยู่ที่ละที่ที่เกาหลีนะ
มันไขว้กันอยู่ แล้วแล้วผมจะพูดให้ฟังเรื่องไต้หวันเนี่ยคนไต้หวันนี่ไปลงทุนญี่ปุ่นเยอะมากเลยนะหลังสงครามเนี่ยเจียงไคเชกแกขนเงินขน
ใช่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  ใช่ใช่ก็อย่างชาร์ปเนี่ยเอาง่ายๆยี่ห้อชาร์ปเนี่ยที่ว่าจีนจะไปซื้อแล้วก็ญี่ปุ่นไม่ขายอ่ะญี่ปุ่นบอกห้ามขายจีนให้ไต้หวันมาซื้อแทน
เออ อ่า
<laughs> ก็คนที่เป็นเจ้าของฟอกคอนอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ก็มาซื้อชาร์ปไง รัฐบาลญี่ปุ่นก็บอกว่าเฮ้ยชาร์ปไปไม่รอดละคนญี่ปุ่นเองก็ซื้อไม่ได้ไม่มีใครจะซื้อต้องให้คนต่างชาติมาซื้อจีนจะขอซื้อไม่เอาเอาไต้หวันมาตอนนี้ไต้หวันเป็นเจ้าของ
คือไต้หวันเนี่ยหลังสงครามเนี่ยเจียงไคเชกแกก็ขนเงินขนทองขนอะไรไปไว้เยอะ
โอ้เงินเยอะทองคำในลำเรือเลย
แล้วญี่ปุ่นตอนนั้นน่ะ
ไม่มีไม่มีตังค์
ไม่มีอะไรโอ้โหแพ้สงครามอ่ะ
ไม่มีตังค์
ทุกอย่างถูกหมดไต้หวันก็จะมีไต้หวันกว้านซื้อกลุ่ม
ไปกวาดซื้อเออมีมี
ธุรกิจ
หลายอย่างหลายอย่าง
ญี่ปุ่นใหญ่ๆเนี่ยมีไต้หวันถือหุ้นอยู่เยอะนะนี่อันนี้ก็คือหนึ่งในความสัมพันธ์เครือข่าย
เออมีมี เครือข่าย
ถูกต้อง
อันนี้คือสิ่งที่เราอาจจะไม่ไม่รู้เหมือนกันพวกยิวอะเนาะเราไม่รู้หรอกเขาเพราะเขาไม่อยากให้รู้ไง <laughs> เขาไม่อยากให้รู้ไม่อยากให้รู้
เขาไม่อยากให้รู้แต่ว่าแต่ว่า deep state ในเอเชียเนี่ยมันมี deep state ในเอเชียมันมี
มีแน่นอน ก็ลองสงสัยหลายๆอย่างที่เราเราดูเขาไปเที่ยวไต้หวันยังรู้สึกว่า เออผมจำได้ว่าเออคนที่ขายพวกขนมอ่ะใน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 ไต้หวันเนี่ยเจ้าของมันญี่ปุ่นนะแต่ว่าผมจำชื่อมันไม่ได้แต่ต้องเดี๋ยวไปค้นคว้าหน่อยคือพวกเนี้ยแล้วก็บริษัทเนี้ยก็ไปขายขนมในประเทศจีนอ่ะเออแล้วก็บริษัทที่ใหญ่มากในไต้หวัน
อืม อืม ครับ
ตอนนี้ก็โดนแบนเหมือนกันไอ้ที่ที่ <laughs> สงครามการค้าจีนไต้หวันก็โดนแบนบริษัทนี้ก็โดนแบนคือพวกนี้เขาคนจีนเขาก็มีพวกกองสื่อราชการลับเนาะเขาก็รู้ว่าบริษัทพวกนี้รากฐานมันอยู่ตรงไหนตรงไหนเนาะเขาก็จะต้องแบนไอ้พวกที่เกี่ยวข้องกับญี่ปุ่น
ตอนนี้ตอนนี้เขาเล่นเขาจะเล่นหมิ่นยี่ตังครับ เขารู้เขารู้แหละครับจีนเขาก็มีสายอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยว่าไอ้ไอ้อะไรใครสนับสนุนหมิ่นจิ้นตังอยู่ใช่ไหม
อืม ใช่ เงินมาจากไหนอะไรประมาณนั้น
เออเขาก็เล่นเขาก็เล่น
มันต้องมีอ่ะมันต้องมีคนสนับสนุนไม่งั้นมันจะกล้าขนาดนี้เหรอใครจะใจกล้าขนาดนี้แล้วตอนนี้ญี่ปุ่นเองก็มีมีแผนที่จะตั้งขีปนาวุธยิงจีนใช่ไหมฮะเขาเรียกว่าอะไร
คือมัน
ยิงให้ไกลพันกิโลให้ถึงจีน
อ่า คือคือมันมันเดิมเขามีอยู่แล้ว
อ่าฮะ
แต่เขาเขาขยายระยะคือเอามาปรับปรุงขยายระยะยิงให้ไกลเพราะว่าอะไร
อ๋อ เออ
เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเขาจำกัดระยะไว้ว่า
ไม่เกิน
อเมริกา
ตามกฎหมาย
ตามกฎหมายว่าญี่ปุ่นเนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยอย่างที่เรารู้ทราบเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยชาตินักรบบูชิโดอเมริกาก็กลัวใช่ไหม
ครับ
ยิงไปมันไม่ตายมันถือซามูไรมาฟันจนกระทั่งอเมริกามันต้องผลิตปืนในเก้ามิลลิเมตรอ่ะ
ครับ ครับ
เก้าหรือสิบเอ็ด สิบ สิบรู้สึกจะเป็นสิบเอ็ดมิลลิเมตรอ่ะ
ปืนพกอ่ะ
เออปืนพกที่ว่ายิงแล้วมันสามารถหยุดได้เลยอ่ะ
อ่า
นั่นแหละคือคือที่มาว่าคุณคุณไม่สามารถยิงแล้วถือซามูไรเออนัดเดียวไม่จอดถือซามูไรมาฟันนี่แหละอันนี้อันนี้พอหลังสงครามปุ๊บอเมริกาก็เลยบอกว่าเฮ้ยญี่ปุ่นห้ามเรื่องการทหารนี่ไม่ได้ต้องต้องเป็นกองกำลังป้องกันตัวเองเท่านั้น
นัดเดียวไม่จอดอ่ะ ครับ ครับ อืม
ขีปนาวุธเขาถึงอาวุธทุกอย่างในคลังเนี่ยมันก็เลย
มันสั้นๆเนาะมันไกลไม่ได้
สั้นๆ สั้นๆอย่างเช่นไอ้ตอนแรกๆเนี่ยไอ้เครื่องบินเนี่ยเขาก็เขาจะไม่ให้สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ให้พวก เอฟ สิบห้า พวกอะไรนะ
<laughs> ครับ
ไอ้ เอฟ สิบหก เหมือนบ้านเราอ่ะคือเวลามีคนมาบุกเนี่ย
ครับ
เอฟ สิบหก ขึ้นปะทะได้แต่ว่าถ้าอย่าง
ครับ
เอฟ สิบห้า เนี่ยมันเป็นลักษณะเครื่องโจมตีแล้วมันมันลำใหญ่พอมันขึ้นปุ๊บมัน
เอ่อยุทธศาสตร์ ไปไกลเลย
ไปไกลเลยมันไปทิ้งระเบิดประเทศอื่นอันนั้นอ่ะเออลักษณะนี้อันนี้ก็เหมือนกันขีปนาวุธเนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยมันมีศักยภาพที่จะยิงได้ไกลแต่เขาโดนจำกัดอยู่แค่นี้เนื่องจากว่ามันจะไปผิดกฎหมายว่าญี่ปุ่นเนี่ยห้ามไปลุกลานใครเป็นกองกำลังป้องกันตัวเองเท่านั้นแต่ว่าอาเบะ
อ๋ อ อ๋อ ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับแก้นะ
พยายามจะแก้จนมาถึงคิชิดะในยุคปัจจุบันเนี่ยเออซึ่งกลุ่มกลุ่มก๊วนเหล่านี้เนี่ยสืบเชื้อสายบรรพบุรุษเขาก็เป็นนักการเมืองรุ่นสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ อืม อืม
เขาก็ยังไม่ทิ้ง
ครับ
ความคิดลึกๆเขายังมีอยู่แต่เขาพูด
พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็สอนทุกวันแหละตอนเด็กๆอ่ะ
อ่า เขาเขาเขายังไม่ทิ้งความคิดนี้แต่เขาก็พยายามผลักดัน
ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งจีนเขาก็มองออกเนี่ยอย่างเงี้ยครับ
มันก็เลยขัดแย้งก็เลยทำให้ลักษณะของคือเหมือนกับเกมการเมืองสามสี่เศร้านี่มันก็ไม่จบทำให้ประเทศแถบเอเชียก็มีปัญหากันไปหมด